สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้นะครับช่างบุ๋มนะครับจะเอาอุปกรณ์นะครับมาแนะนำสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามช่องช่างบุ๋มกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับ มือสมัครเล่นนะครับ หรือผู้เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเมนิโฟเกจหน้าตาอาจจะดูแปลกๆนะครับ ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันเมื่อก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะมี low มี high นะครับ ก็จะมีสาย สามสาย น้ำเงินก็สาย low นะครับ สีเหลืองก็ต่อเข้าแว็กต่อเข้าน้ำยานะครับ แล้วก็ ตัวสายสีแดงก็คือท่อ high นะครับ ก็จะมีวาล์วเปิดปิดอยู่ 2 ด้านนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับอุปกรณ์ของเรากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ที่ช่างผมมาแนะนำนะครับ ก็คือตัว เมนิโฟเกจ แบบมีไมครอนเกจแบบเข็มติดมาด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมหน้าตา 3 เกจเลยนะครับ น้ำหนักค่อนข้าง พอสมควรนะครับถือว่าหนักพอสมควรนะ ข้อดีของมันก็คือ การแว็คคั่มนะครับ อย่างที่เรารู้ว่าไมครอนเกจเนี่ย ช่วยในการแว็คคั่มนะครับ ดู range นะครับจาก ค่าพันนะครับ แว็คคั่มมาให้ถึงตัวศูนย์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจาก เกจปกติของเราเนี่ย0จนถึงลบ30 นิ้วประหลอดเนี่ย ค่า range มันน้อยมากนะครับ น้อยมากๆนะแค่นี้เรามองแทบไม่ออกเลยว่า ถ้าแอร์มันรั่วนะครับ หลังจากเราทำการแว็คคั่มเนี่ยมันขยับจิ๊กนึงเนี่ยเราไม่รู้ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยข้อดีของเขาก็คือ เมื่อเราแว็กนะครับมาจนถึงศูนย์ตัวเนี้ยนะ เมื่อ อากาศหรือความชื้นเข้าไปเนี่ย เมื่อเข็มมันขยับเนี่ย นิดเดียวของ เกจฝั่ง low ตัวเนี้ยนิดเดียวเนี่ย ตัวนี้อาจจะขยับมาจนถึง100 200จนเรารู้ว่าเฮ้ย ในเครื่องปรับอากาศของเราที่เราทำการแว็กเนี่ย อาจมีอากาศเข้านะครับ หรือว่าระบบรั่วเข้าไปนะ ตัวนี้มันจะช่วยในการดูนะครับ เรื่องของการแว็คคั่มนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวไมครอนเกจไม่ว่าจะเป็นแบบเข็มแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะช่างบุ๋มมองว่ามันจะช่วยเราได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีเกจยิ่งดีเลยนะครับ ถ้าจะ เป็นชุดเริ่มต้นหน่อยของคนที่จะ ทำการแว็คคั่มนะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศนะตัวนี้ก็ตอบโจทย์พอสมควรนะครับนี่เห็นไหม
Okay.
มี low มี high แล้วก็มีตัวไมครอนเกจแบบเข็ม มีวาล์วนะครับมี 5 จุด ตัวนี้นะครับก็จะครอบคลุมของตัว แว็กนะครับ ตัวนี้สามารถแว็กกับสาย 3/8 ได้ด้วยนะครับ เราสามารถแว็กได้ทั้ง 1/4 นะครับ ก็คือ 2 หุน 3/8 ก็คือ 3 หุน สายใหญ่นะครับ ในการแว็กเนี่ยยิ่งสายใหญ่จะทำให้สามารถดูดอากาศในช่วงเริ่มต้นเนี่ยได้ดีนะครับ ก็คือจะสามารถดูดความชื้นดูดอากาศภายในระบบเนี่ยออกมาได้ดีได้เร็วนะครับสำหรับตัวสาย 3/8 นะวันหลังช่างผมจะเอามาให้ดูนะครับว่าสาย 3/8 เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ มันช่วยในการแว็คคั่มได้ดีอย่างไรนะ เดี๋ยววันหลังก่อนช่างบุ๋มจะทำคลิปให้ดูเรามาเข้าตัวนี้กันต่อดีกว่านะครับ นี่ตัวนี้ปกตินะครับเราก็จะมีอยู่ 3 สายใช่ไหม สายสีฟ้า สายสีเหลือง สายสีแดงนะครับนี่แดงก็คู่กับนี้ สีเหลืองก็ต่อเข้าตัวแว็คคั่มนะครับต่อเข้ากับตัวน้ำยานะครับ สีฟ้าก็ต่อเข้ากับ ตัวโลนะครับ อย่างที่เรารู้นะส่วนตัวนี้นะครับมันจะ พ่วงไปกับตัวโลนะครับ เมื่อเราทำการ แว็คคั่มหรือดูดเนี่ยตัวนี้ดูดตัวนี้ก็จะดูดด้วยนะครับ ตัวนี้ มันสามารถต่อเข้ากับตัวไมครอนเกจแบบดิจิตอลเนี่ยได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปต่อข้อต่ออะไรเลยนะครับ มีวาล์วปิดเปิดตัวนี้ด้วยนี่ ฮะ นี่เพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ติดตามช่องช่างบุ๋มอยู่นะครับ หรือท่านใดที่สนใจลองไปหาซื้อดูนะครับ เดี๋ยวช่างบุ๋มนะครับ คลิปหน้านะครับ ช่างบุ๋มว่าช่างบุ๋มจะลองทำให้ ทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องช่างบุ๋มนะครับ ที่ดูช่างบุ๋มอยู่นะช่างบุ๋มจะลองเทสให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานจริงเนี่ยมันใช้งานอย่างไรนะครับ วิธีการต่อสายนะครับ ต่ออย่างไรนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวช่างบุ๋มมาบอกนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายคลิปนี้มันค่อนข้างยาวนะครับ ช่างบุ๋มส่วนใหญ่ก็ทำคลิปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ดูด้านหลังสักหน่อยนะครับสำหรับ ท่านใดเผื่อสนใจนะครับ สะดวกสบายนะครับ แต่อย่างที่บอกน้ำหนักมัน พอสมควรนะ แต่สวยนะครับ เกจตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับตัวน้ำยาตัวใหม่ของเราเลยนะครับ นี่ 410 32เนี่ยสบายสบายปกติแรงดัน 250 ใช่ไหม พอ คอมเพรสเซอร์ทำงานก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 150 นะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับน้ำยา R32 410 นะน้ำยาใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ระบบแว็กนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างบุ๋มก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ